大家สวัสดีครับ 欢迎来到大皇宫啊！我是皇宫解说人员，我的名字叫阿生，生活的生啊。哎，大家记住我了哈！啊，进去里面有我带队了，你们导游。
โอ้โหพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่สนามหลวงเด้อพี่น้องเด้อ 12 เมษายนเนาะปี 2567 กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะสำบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาอัปเดตพี่น้อง วันสงกรานต์เนาะ อัปเดตการท่องเที่ยวของเมืองไทยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง อันนี้คือ วันที่ 12 เมษายนเนาะพี่น้องบอมจุนมาช่วงเที่ยงๆเลยเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะมากพี่น้อง นี่ มีแต่ชาวต่างชาติเนาะส่วนชาวต่างชาติเพิ่นสิเน้นแบบ เข้ามากราบไหว้ขอพรพระแก้วมรกตเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะมีไกด์พามาเป็นทัวร์เป็นทัวร์ อันนี้คือทางเขาเนาะ อ๋ออันนี้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเดินทางมาจากหลักๆก็คือเดินทางมาจากประเทศจีนหลายแห่งอีหลีพี่น้องหลายอีหลีเลยเนาะ นี่ ถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวงานนะพี่น้องงาน เทศจัดงาน สงกรานต์เนาะพี่น้องอยู่ที่ท้องสนามหลวงนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มีเวทีใหญ่คือเก่าคือเดิมเนาะจัดกันยาวๆถึงวันที่ 15 เมษายนเลย ช่วงเย็นก็จะมี ขบวนแห่แต่ละจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ16 จังหวัดแห่ตรงถนนราชดำเนิน มาเข้าท้องสนามหลวงอีกเนาะคือมื้อวานนี้เนาะ เพิ่นจะเริ่มแห่ประมาณ 17:30 น.เด้อพี่น้องแห่มาจากถนนราชดำเนินกลางเนาะอยู่ด้านหน้าของ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เนาะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเดินไปโซนท่าเรือท่าช้าง สามารถนั่งเรือข้ามภาคไป เที่ยววัดโพวัดอรุณเที่ยววัดอรุณได้ต่อเนาะพี่น้องวัดระฆังเนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยววัดโพ ก็สามารถนั่ง รถไฟฟ้าใต้ดินมาลงอยู่ที่สถานีสนามไชได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะอยู่ตรงท่าเรือท่าช้างมันก็จะมีแบบ กางเต็นท์จัดเต็นท์ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อากาศแบบค่อนข้างที่แบบจะร้อนแรงอีหลีเลย แต่ว่าเวทีนี่เพิ่นน่าจะเริ่มประมาณ 13 นาฬิกาเนาะ เพิ่นเริ่มเล่นดนตรี ก็แนะนำมาเที่ยวได้พี่น้องปีนี้เพิ่นจัดยิ่งใหญ่อลังการมากสามารถดูคลิปย้อนหลังบ่าวคำจุนได้เนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้ก็ลงเนาะ คลิป แห่ขบวนเมื่อวานนี้สนามหลวงสามารถเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พาอัปเดตเนาะอัปเดต การท่องเที่ยวเนาะเหมือน อันนี้เป็นอุโมงค์ทางออก3เนาะ อากาศก็สิค่อนข้างร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ทางออก3นี่สามารถเดินเข้า พระบรมมหาราชวังได้เลยเนาะแล้วก็สามารถเดินไปกราบไหว้ขอพร ศาลหลักเมืองได้ ก็ อันนี้เป็นจุดพักคอยสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะผู้ที่มาเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง สามารถลงมาพักผ่อนตรงอุโมงค์ใต้ดินเลยได้เนาะพี่น้องเนาะอากาศ แบบแอร์เย็นดีชุ่มฉ่ำมากเลย นักท่องเที่ยวหลั่งไหลแบบมาเที่ยวเมืองไทยในวันสงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะเพิ่นจะลงมาทางนี้ละ ลงมาเป็นทัวร์เป็นทัวร์เลย เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่ อุโมงค์หน้าพระลานเด้อพี่น้องเด้อแถวท้องสนามหลวงเนาะบอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวแบบมากันหลายแห่งเลยพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวกันแบบยาวๆเลยเนาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ บอกได้คำเดียวว่าปีนี้เมืองไทยก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆสงกรานต์ปีนี้ บางจุนถ่ายคลิปเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหตัดแบบบ่สนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องวันเปิดสงกรานต์ ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะพี่น้องห้องน้ำเพิ่นก็มี พร้อมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวได้ เยอะพอสมควรนะพี่น้องเพราะว่าห้องน้ำเพิ่นนี่ค่อนข้างจะกว้างขวางมากเลย อันนี้คือช่วงบรรยากาศ เที่ยงเนาะ นี่เพิ่นจะมีให้สรงน้ำพระนำเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะสามารถแวะมาสรงได้ ไป เดี๋ยวบามจุนจะพาไปเดินตรงโซนท่าเรือท่าช้างเนาะ ลอดอุโมงค์ถนนมหาราชไป อันนี้คือ <laughs> เพิ่นมาแบบทัวร์หนึ่งเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าทัวร์หนึ่งเนี่ยเยอะมากพี่น้องระดับแบบ 40-50 คนเนาะ ส่วนหลายสังเกตหลักๆก็คือ นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากประเทศจีนหลายอีหลีพี่น้องหลายมากๆอันนี้คือช่วงเทศกาลเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเม็ดเงินหลั่งไหลเข้าประเทศไทยมหาศาลเนาะ นี่เนาะเพิ่นมาเพิ่นก็จะมาถ่ายรูป คู่กับ ภาพกรุงเทพมหานคร
เมื่อกี้ผมยืนอยู่ข้างบนอ่ะตรงทางเข้าอ่ะ ตอนนี้นี่ลงมาที่ผมว่าเหรอ อยู่ตรงบันไดเลื่อนอ่ะ เจอที่เราที่
เป็นจะได้พี่น้องอยู่นี้3กลุ่ม3ทัวร์เลยเนาะ เพิ่นเตรียมที่จะขึ้นไปเขากราบไหว้ขอพรพระแก้วมรกตเนาะ เรียกได้ว่าแบบว่าเก็บค่าเข้าชมพระแก้วมรกตนี่500 บาทเนี่ยถ้าคำนวณเป็นเงินในวันหนึ่งในบางจุนคิดว่าน่าจะแบบโอ้โหมหาศาลเลยนะพี่น้องหลายล้านบาทเลยแหละเนาะ เท่าที่เราสังเกตเบิ่งจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่นมากันนะ โอ้โห
来，各位贵宾，大家萨瓦迪卡！欢迎来到大皇宫啊！我是皇宫解说人员，我的名字叫阿生，生活的生啊。哎，大家记住我了哈！啊，进去里面有我带队了，你们导游进不去了啊！大家呢可以叫我阿生啊，啊，或者是叫我毕生，我不知道你们叫什么名字，我就叫你们各位弟弟啊。习俗，泰国的弟弟就是一个兄弟姐妹的尊称啊。各位弟弟，现在注意一下，我们家范围了，全程戒烟。
นักท่องเที่ยวแบบหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยวันสงกรานต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยรับรองแบบคือสิหลายล้านคนเนาะพี่น้องเดี๋ยวรอแบบเพิ่นสรุปเนาะ เดี๋ยวรอเพิ่นสรุปหลังสงกรานต์ว่านักท่องเที่ยวเข้ามา ประเทศไทยกี่ล้านคนนะพี่น้องบางจุนบอกเลยว่า
提高警
มหาศาลแน่นอน
好了，其他的哪里可以拍照，哪里不能拍照。进去之后呢，我会跟你，这个是门票，我先发给你们啊。
<laughs> เยอะมากเลย เต็มอุโมงค์เลยนะพี่น้อง ไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอมจุนสิพาขึ้นไป ชมโซนท่าเรือท่าสางเนาะว่าบรรยากาศช่วงเที่ยงๆจะเป็นอย่างไรเนาะตอนนี้คือทางขึ้นแบบบันไดเลื่อนแบบระบายน้ำบ่ทันเลยนะ
没有任何事情，票不能乱丢，乱丢了，进不去了，要自己补票。来，把红伞，看着我这把红伞跟着医生走了，好不好？来，来，你们导游不进去了啊。
นี่เนาะพี่น้องอันนี้คือเป็นบรรยากาศทางเข้าชมพระบรมมหาราชวังเนาะทางออก3ขึ้นมาจากอุโมงค์ก็คือทางออก3เลย ทางเขาบอกก็เลยคำเดียวมือนี้อลังการนักท่องเที่ยวมาเยอะกว่าวัน มือนี้คือมาหลายเป็นพิเศษนะพี่น้องหลายกว่าทุกวันเนาะ
这里是大皇宫入口，我们前面看一下，前面白色的塔，第二个塔就是出口。2点10分钟，在白色的塔出口那里集合，只有一个出口，找不到出口可以问一下人家。最好呢，全程跟着跟着走，同进同出啊。
แต่ว่าเราสังเกตเบิ่งนักท่องเที่ยวนี่เพิ่นสิบ่เข้าไปภายในงานนะพี่น้อง เพิ่นสิเน้นแบบมาเข้าชมพระบรมมหาราชวังเลยเนาะ เท่าที่เราสังเกตคือทัวร์เพิ่นจะพามาเข้าข้างในเลย มาเข้าเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง หรือว่าเข้าไปกราบไหว้พระแก้วมรกต อาจสิเป็นเพราะว่าเนาะ คือถ้าแบบเพิ่นมากันเป็นทัวร์แบบมากันหลายแรงอะ ถ้าเพิ่นเข้าไปในโซนที่งานน่ะ เพราะว่าอยู่ในงานนี่จะมีคนหลายเนาะพี่น้อง อาจจะเป็นแบบเพิ่นย้านหลงหั้นนะ ย้านแบบไกด์เพิ่นย้านดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ เพราะว่าจำนวนกลุ่มหนึ่ง จำนวนทัวร์หนึ่งนี่ระดับ 40-50 คนเนาะ คือมีไกด์คนเดียว เดี๋ยวสิแบบถิ่มลูกทัวร์หั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยน่าสิเป็นเพราะแบบนี้เนาะ เพิ่นก็เลยตัดปัญหาแบบบ่เข้าไปเที่ยวในงานก็เป็นไปได้เนาะ เพิ่นก็เลยเน้นพาเข้าข้างในเนาะ ชมพระบรมมหาราชวังแทน ไป เดี๋ยวบ่าวจุนจะพาเดินไปโซนนู่นแหละ ลอดถนนมหาราชเนาะ ไปยังตรงท่าเรือท่าช้าง เดี๋ยวไปชมอีกทีพี่น้อง อยู่ตรงท่าเรือท่าช้าง เพิ่นนักท่องเที่ยวมารอขึ้นเรือกันหลายบ่ อันนี้ก็คือทางเข้าเก่าเนาะ ตรงนี้ทางเข้าเดิม เพิ่นย้ายไปอยู่พู้นแหละพี่น้อง ไปเข้าใกล้กับศาลหลักเมืองเนาะ เพราะว่ามันใกล้กับอุโมงค์เนาะ พอขึ้นจากอุโมงค์มาก็จะเป็นเข้าพระบรมมหาราชวังได้เลยหั้นนะ นักท่องเที่ยวมาหลายแฮงอีหลีพี่น้อง เยอะเป็นพิเศษเลย มื้ออื่นนี่ คือถนนสีลมนี่ เพิ่นก็สิปิดถนนเนาะ เล่นสงกรานต์พร้อมกันหลายสถานที่เลย มื้อวันที่ 13 นี่ เซ็นทรัลเวิลด์ สยามสแควร์ ถนนสีลม ถนนข้าวสาร โอ้ พรุ่งนี้แบบ โอ้ย ไปเที่ยวกันแบบสาดน้ำคลายร้อนเลย
Ich meine, ich bin so fett, warum suche ich denn das?
อันนี้คืออุโมงค์ลอดถนนมหาราชเนาะ ไปยังท่าช้าง
他是路边停车，不是停车场，是下去。
โอ้ เย็นมากเลย นี่เนาะพี่น้องอยู่ตรงท่าเรือท่าช้างเพิ่นก็จะขายของแบบนี้ปกติเนาะ ถ้าเพิ่นจัดแบบจุดเล่นสงกรานต์อยู่ตรงนี้ก็คือสิแบบเพิ่นก็สิมาเล่นกันหลาย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จัดเนาะเพิ่นไปจัดบ่อนเดียวอยู่สนามหญ้า อ๋อ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ท่าเรือท่าช้างเด้อพี่น้องเด้อช่วงประมาณเที่ยงหาบ่ายโมงหนึ่งเนาะ หา 13 นาฬิกา จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่แบบสามารถขึ้นเรือตรงนี้ไป หลายสถานที่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะข้ามไป วัดระฆังหรือว่าไปวัดโพธิ์ ไปวัดอรุณ ไปเที่ยวไอคอนสยามก็ได้เนาะพี่น้องเนาะตรงจุดนี้สามารถขึ้นตรงนี้ไปได้เลย นี่อันนี้เป็นเรือ 30 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เรือ 30 บาทวิวหลักล้านเนาะแต่ว่าแนะนำให้ล่องเรือประมาณช่วง 5 โมงเย็นเนาะถึงทุ่มหนึ่งนี่วิวดีสุดยอดเลย นี่ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเพิ่นจะมีเรือแบบเหมาลำแล้วก็มีเรือโดยสารแบบ ราคาถูกราคาแพงแล้วแต่หลากหลายราคาให้เลือกเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจุนก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดละ1ไลค์พี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะสุดท้ายก็สบายดีสวัสดีครับ พ้อกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง ตอนเย็นอัปเดตถนนข้าวสารให้ FC ชมเนาะฝากรอติดตามเด้อ